เมื่อกล่าวถึงทะเล เราต่างก็นึกถึงภาพหาดทรายสีขาว ผืนน้ำสีคราม และท้องฟ้าสงบสดใส แต่ที่หมู่สี่บ้านบ่อม่วง ตำบลทรายขาว อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ หมู่บ้านประมงติดทะเลที่เคยสงบสุข แม้จะมีทะเลสีครามโอบล้อม แต่ท้องฟ้ากลับไม่สดใสอย่างที่ควรจะเป็น เนื่องด้วยปัญหายาเสพติด มหันตภัยร้ายแรงที่พร้อมกลืนกินทุกชีวิต ได้คืบคลานสู่หมู่บ้านบ่อม่วง กระทั่งพื้นที่แห่งนี้กลายเป็นพื้นที่ที่มีการระบาดของยาเสพติด อยู่ในระดับที่น่าหวั่นใจ สาเหตุสำคัญที่ทำให้ปัญหายาเสพติดแพร่กระจายไปทั่วในหมู่บ้านบ่อม่วง เนื่องด้วยปัจจัยทางภูมิศาสตร์ของหมู่บ้าน ซึ่งอยู่ติดทะเล มีเส้นทางเดินเรือออกไปสู่จังหวัดตรัง จังหวัดสตูล และเกาะน้อยใหญ่อื่นๆได้อย่างสะดวก ข้อได้เปรียบสำคัญทางภูมิศาสตร์นี้เอง ที่บรรดาผู้ค้ายาเสพติดใช้เป็นเส้นทางลักลอบขนสิ่งผิดกฎหมายนี้ เพราะง่ายที่จะหลบเลี่ยงการตรวจค้นจับกุมจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหารและฝ่ายปกครอง สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดของปัญหายาเสพติดซึ่งเกิดขึ้น คงหนีไม่พ้นชาวบ้านบ่อม่วง โดยเฉพาะเด็ก เยาวชนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอย่างรู้เท่าไม่ถึงการ บางคนอาจเริ่มจากการเสพ ก่อนจะเริ่มมีอาการติดยา และมีจำนวนไม่น้อยได้เปลี่ยนเป็นผู้ค้ายาเสพติดเสียเอง ปัญหาทั้งหมดนี้ไม่เคยหลุดรอดสายตาของนายสิทธิชัยบ่อม่วง ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านบ่อม่วง ที่มิอาจทนเห็นคนในหมู่บ้าน ซึ่งล้วนเป็นลูกๆหลานๆ ต้องถูกจับดำเนินคดีด้วยข้อหายาเสพติดอีกต่อไป คำถามสำคัญที่ผุดขึ้นในใจของผู้ใหญ่สิทธิชัยในวันนั้น คือทำอย่างไรจึงจะช่วยให้ผู้หลงผิด เลิกยุ่งเกี่ยว เลิกเสพ เลิกค้ายาเสพติด จากคำถามเล็กๆนำมาสู่การจัดค่ายบำบัดยาเสพติดต้นแบบโดยชุมชนที่บรรลุความสำเร็จในโครงการ บ้านบ่อม่วงสีขาวนำร่องปลอดยาเสพติดชุมชนเข้มแข็ง ชาวบ่อม่วงทำได้อย่างไร มาหาคำตอบไปพร้อมๆกันใน ห้า ขั้นตอนต่อไปนี้ ห้า ขั้นตอนสู่การจัดค่ายบำบัดยาเสพติดโดยมีชุมชนเป็นศูนย์กลางของบ้านบ่อม่วง หนึ่ง รับรู้ปัญหา สอง รับฟังความเห็น สาม ระดมความคิดหาทางออก สี่ สรุปแนวทาง ห้า ลงมือปฏิบัติ กุญแจสำคัญคือความร่วมมือจากทุกฝ่าย หนึ่ง ขั้นรับรู้ปัญหา ว่าในชุมชนมีปัญหาอะไร รู้ปัญหาจึงนำไปปรึกษาหารือกับฝ่ายที่เกี่ยวข้อง กรณีบ้านบ่อม่วงคือปัญหายาเสพติด โดยผู้ใหญ่สิทธิชัยบ่อม่วงนำแนวคิดที่จะแก้ปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน ปรึกษาหารือกับปลัดอำเภอ และหัวหน้าศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดกระบี่ ก่อนจะมีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทรายขาว สนับสนุนแนวคิดดังกล่าว โดยเห็นพ้องที่จะต้องร่วมมือแก้ปัญหายาเสพติดในชุมชนแห่งนี้อย่างจริงจัง สอง ขั้นรับฟังความเห็น ณ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ บ้านบ่อม่วง ตำบลทรายขาว อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ ได้เปิดเวทีรับฟังความเห็น พูดคุย ทำความเข้าใจถึงปัญหา ระหว่างชาวบ้าน ผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่ คลี่คลายความไม่เข้าใจกัน ก่อนจะมีการแลกเปลี่ยนความเห็น หาแนวทาง ทำให้บ้านบ่อม่วงปลอดยาเสพติด เกิดแนวคิดกลุ่มพลัง ภายใต้โครงการ บ้านบ่อม่วงสีขาวนำร่องปลอดยาเสพติด ชุมชนเข้มแข็ง สาม ขั้นระดมความคิดหาทางออก จัดเวทีประชุมครั้งที่สอง ระดมความคิดหาแนวทางแก้ไขปัญหายาเสพติด ทุกฝ่ายรายงานปัญหายาเสพติดที่พบเห็น มีกิจกรรมให้ชาวบ้านเขียนข้อมูลผู้ค้า ผู้เสพลงในกระดาษและหย่อนใส่กล่อง โดยมีการเผากระดาษทั้งหมดต่อหน้าที่ประชุมเพื่อยืนยันความจริงใจ เจตนาบริสุทธิ์ของทุกฝ่ายที่จะไม่เอาผิดหากเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และเข้าร่วมต่อสู้ปัญหายาเสพติดกับโครงการ สี่ กำหนดแนวทาง จัดเวทีประชุมครั้งที่สาม สรุปแนวทางที่ชัดเจนในการแก้ไขปัญหา โดยในการประชุมครั้งที่สาม ปรากฏผลสรุปร่วมกันของทุกฝ่าย คือการจัดค่ายบำบัดฟื้นฟู เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากหมู่บ้าน โดยตกลงใจเปิดศูนย์กุหลาบพี่ทำเพื่อน้อง ค่ายบำบัดผู้ติดยาเสพติด ณ มัสยิดชุมชนบ้านหัวแหลม เป็นระยะเวลา แปด คืน เก้า วัน ระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ห้า ลงมือปฏิบัติ วางหลักสูตร เนื้อหา กิจกรรมของค่ายบำบัดยาเสพติด จากนั้นจึงประกาศรับสมัครผู้สมัครใจร่วมค่ายบำบัดยาเสพติดโดยไม่มีความผิด โดยมีผู้สมัครใจเข้ารับการบำบัดตามโครงการจำนวน สามสิบห้า คน ตลอดระยะเวลา แปด คืน เก้า วันของค่าย มีหลักสูตรและกิจกรรมมากมายที่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างประโยชน์ต่อผู้สมัครใจเข้ารับการบำบัดยาเสพติดของศูนย์กุหลาบพี่ทำเพื่อน้อง โดยเริ่มจากการปฐมนิเทศ พูดคุยให้กำลังใจ ทำความเข้าใจต่อผู้ติดยาเสพติด ร่วมรับประทานอาหาร บรรยายโทษ วิธีเลิกยาเสพติด แม้ในระยะแรก ผู้เข้ารับการบำบัดบางส่วนจะมีการขัดขืน มีผลข้างเคียงจากยาเสพติด แต่ก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดีจากความร่วมมือของส่วนที่เกี่ยวข้องที่เข้ามาดูแล เช่น หมอ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมออกกำลังกายยามเช้า สอนความรู้ทั่วไป กฎหมาย ภาษาอังกฤษ ทบทวนความรู้ ให้คำแนะนำ คำปรึกษาต่างๆ มีการร่วมละหมาดขอพร สอนหลักการใช้ชีวิตโดยผู้นำศาสนา การชี้ให้เห็นคุณค่าของชีวิต ตลอดจนทำกิจกรรมเพื่อสังคมในทุกวัน นอกจากนี้ยังมีการตรวจปัสสาวะทุกๆสามวันของการอยู่ค่ายบำบัด การพูดคุยเปิดใจกับผู้บำบัด เพื่อขอเบาะแสผู้ติดยามารับการบำบัดเพิ่มเติมต่อไป ทุกกระบวนการที่เกิดขึ้นเป็นไปด้วยความเข้าใจ เห็นใจ ความอบอุ่น และเปี่ยมไปด้วยกำลังใจของทุกคน และภายหลังเมื่อจบค่ายแล้วก็ยังคงมีการติดตามผลการเยี่ยมเยือนให้คำปรึกษา ให้กำลังใจแก่ผู้ติดยาเสพติดมิให้กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกต่อไป พร้อมให้ทุกคนร่วมเป็นหูเป็นตาป้องกันยาเสพติดในชุมชนด้วย และต้องไม่ลืมกุญแจสำคัญที่จะทำให้ทุกขั้นตอนบรรลุผลสำเร็จได้ นั่นก็คือความร่วมมือจากทุกฝ่าย
คือตอนที่มาเป็นผู้ใหญ่ใหม่ๆ ปัญหายาเสพติดคือตัวแรกเลยที่ตั้งใจมา เพราะว่าทนดูลูกดูหลานไม่ได้แล้ว คนแล้วคนเล่าที่โดนจับไปโดนอะไรไปเนี่ยไปแล้วคนหนึ่งตลอดชีวิตมั่งตัดสินมายี่สิบปีมั่งสิบกว่าปีมั่งถ้าเรายังปล่อยให้มันไปแบบนี้เรื่อยๆ คงจะหมดบ้านแน่พอสู้เราก็เลยคิดว่า เราเอาเด็กของเราเนี้ยมาทำค่ายเตือนสติดีไหมเราไม่ใช่ค่ายบำบัดแต่เราค่ายเอาลูกเอาหลานที่ติดยาทั้งหมดเนี่ยมาเตือนสติ เราเอาศาสนาบำบัด เพราะ คนมุสลิม ถ้าเราเอาศาสนาบำบัดเอาผู้รู้ผู้นำศาสนามาสอนอะไรบาปอะไรบุญ ผมคิดว่า เขาน่าจะได้ซึมซับอะไรที่ดีๆเข้าไปคงจะเลิก เลิกและลดในส่วนตรงนี้ไปได้
เสียใจมากเลยค่ะ ไม่อยากให้ลูกไปติดยา ไม่อยากให้ลูกยุ่งเกี่ยวเรื่องยาเลย อยากให้มันเข้ามาบำบัดแต่ว่าคือไม่อยากให้มันไปเสียคนหยุดช่วงนั้น คืออยากให้มันเป็นคนดีของสังคมได้เปื่อนมั่งไม่ไหน
ความรู้สึกเราบางที่ก็อยากที่ว่าเขา ว่าใส่ต้องว่าเรา พอเราก็เป็นวัยรุ่น เราก็อยากลองเหมือนกัน แต่ไม่รู้ถึงความเจ็บปวดของมัน ว่าลองไปแล้วทำให้พ่อแม่ผิดหวังร้องไห้ เสียดาย ที่เราไปคบเพื่อนที่เลวแต่เราไม่ด่าเพื่อนไม่ว่าเพื่อนแต่เราเป็นคนผิด
เมื่อลูกยาเลิกยาเสพติดหรือลูกไม่ติดยาเสพติดนี่แสดงว่า นอนตาหลับไปเลย ลูกไปไหนก็ไม่พะวง ลูกไปไหนก็ไม่คล่องใจ มีมีเบียร์สักบาทสองบาทไว้ในลิ้นชักอะไม่ต้อง เป็นคิดอะไรเรื่องอะไรมากเพราะมันใจดูหลวงไม่เทเพราะไม่มียาเสพติด
ศูนย์กุหลาบพี่ทำเพื่อน้องภายใต้โครงการบ้านบ่อม่วงสีขาวนำร่องปลอดยาเสพติดชุมชนเข้มแข็งจึงนับเป็นเครื่องมือสำคัญที่เกิดจากการระดมสรรพกำลังจากทุกภาคส่วนเข้าร่วมดำเนินการเพื่อบำบัดผู้ติดยาเสพติด สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการป้องกันปราบปรามและบำบัดรักษายาเสพติด สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้านการบำบัดรักษาที่มีจุดเน้นให้ผู้เสพได้รับการบำบัดรักษาอย่างมีมาตรฐานมีระบบทางเลือกที่เหมาะสมโดยเพิ่มมาตรการในการบำบัดโดยใช้ชุมชนเป็นศูนย์กลาง กลไกที่ทำให้เกิดประสิทธิผลมากที่สุดคือการมีส่วนร่วมของชุมชน จากการที่เป็นผู้รับรู้เข้าใจข้อมูลของปัญหาจึงเข้าถึงปัญหาได้มากกว่า ทั้งยังช่วยวางกลยุทธ์การบำบัดได้ถูกทางสอดคล้องกับบริบทชุมชน ที่สำคัญการบำบัดโดยชุมชนมีส่วนร่วมช่วยลดความรู้สึกอับอายและการถูกเลือกปฏิบัติได้ ในวันนี้ปัญหายาเสพติดที่เคยระบาดหนักในพื้นที่หมู่สี่บ้านบ่อม่วงตำบลทรายขาวอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ ได้รับการดูแลเฝ้าระวังเป็นอย่างดีจากความเข้มแข็งร่วมมือร่วมใจจากทุกฝ่าย ทั้งจากผู้นำหมู่บ้านฝ่ายความมั่นคง ฝ่ายปกครองผู้นำศาสนาฝ่ายสาธารณสุข ฝ่ายศึกษาธิการ และที่สุดแล้วคือชาวบ้านที่พร้อมใจกันลุกขึ้นมาต่อต้านและรับมือปัญหายาเสพติดโดยพร้อมเพรียง ทำให้ปัญหายาเสพติดหมู่สี่บ้านบ่อม่วงลดลงอย่างมาก และในอนาคตอันใกล้นี้ชาวบ้านผู้นำชุมชน ยังมีแนวคิดดึงข้อได้เปรียบด้านภูมิศาสตร์ที่ติดทะเลมาใช้ประโยชน์ร่วมพัฒนาหมู่บ้านเป็นแหล่งท่องเที่ยว พัฒนาเศรษฐกิจสร้างรายได้ความเป็นอยู่ที่มั่นคงยั่งยืนสู่บ้านบ่อม่วงต่อไป ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนำร่องหมู่บ้านที่สามารถรับมือปัญหายาเสพติดได้อย่างมีประสิทธิภาพ